บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีมานต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับ ในความเป็นจริง แห่งชีวิตของมนุษย์ทุกคนก็คือ มนุษย์ทุกคน มีความผิดติดตัวด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะร่ำรวยขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นคนยากจนไม่ว่าจะเป็นคนพอมีพอกิน มีตำแหน่งใหญ่โตหรือเป็นคนต่ำต้อย ทุกคนมีความผิดติดตัวด้วยกันทั้งสิ้น นี่เป็น สิ่งที่อยู่กับครรลองของชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่มาอยู่บนโลกดุนยานี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยถามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับว่า มีบ้างไหม คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน ที่ใช้เท้าเปล่าทั้งสองข้างลุยน้ำ แล้วเท้าทั้งสองข้างเนี่ยไม่เปียกน้ำเนี่ยมีบ้างไหม ท่านนบีถาม เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าจะมีใครกันล่ะ ที่ ใช้เท้าเปล่าทั้งสองข้างลุยน้ำแล้ว เท้าไม่เปียกน้ำเนี่ยไม่มีหรอก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือโอกาสสอนแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่า นี่แหละ ชีวิตของดุนยาก็เปรียบเสมือน คนที่ใช้เท้าเปล่าลุยน้ำนี่แหละ ย่อมที่จะเปียกน้ำ แล้วก็ชีวิตย่อมที่จะมีความผิดติดตัวด้วยกันทั้งสิ้น นี่คือวิถีธรรมชาติ วิถีแห่งครรลองแห่งชีวิตที่มาอยู่บนโลกดุนยานี้ ย่อมมีความผิด ไม่มากก็น้อย แต่ก็เป็นหน้าที่ของเรานะที่จะต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำยังไงที่จะให้ความผิดนั้นมันหลุดพ้นออกไปจากตัวของเราเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะเอาไว้หลายแนวทาง ที่จะทำให้ความผิดต่างๆมันหลุดพ้นออกไปจากบัญชีของเรา หลุดพ้นออกไปจากชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำละหมาด การได้เดินไปที่มัสยิด การได้นำเอาหนามนะครับสิ่งที่เป็นอันตรายออกจากหนทาง หนทางสัญจรไปมาของผู้คน การทำซอดาเกาะห์ การตักเตือนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะทำให้บาปต่างๆความผิดต่างๆนั้นถูกลบล้างออกไป ด้วยความโปรดปรานด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ มีสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะให้พี่น้องได้ทำอยู่สม่ำเสมอ และเป็นหนทางหนึ่งนะครับที่จะ ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเพิ่มพูนริสกีให้แก่เรา ซึ่ง สิ่งนั้นก็คือการทำให้ลิ้นของเราเนี่ยเปียกช้ำอยู่กับการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ คำพูด ประโยคสั้นๆเนี่ยพูดอยู่เป็นประจำได้ไหม พยายามให้ลิ้นของเรากล่าวคำตรงนี้ ด้วยจิตสำนึกขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เนี่ยให้กล่าวแบบนี้บ่อยๆได้ไหม กล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ หรือจะเพิ่มไปอีกนิดนึงอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฮัลอาซีม กล่าวแบบนี้ ด้วยหัวใจที่นึกขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฮัลอาซีมหรืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์แปลว่า ข้าพเจ้าขออภัยโทษต่อพระองค์ ข้าพเจ้าขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ตรงเนี้ยพยายามให้ลิ้นของเราเนี่ยเปียกช้ำอยู่กับสิ่งนี้ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่อยๆมากๆแล้วอะไรเกิดขึ้น หะดีษบทหนึ่งบันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูด ท่านอับดุลลอฮิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันละซิมัลอิสติฆฟาร ญะอะลัลลอฮุละฮูมินกุลลิฮัมมินฟะรจา วะมินกุลลิดีกินมัครจา วะรซะกะฮูมินฮัยซุลายะฮตะซิบ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับ บุคคลใดก็ตามที่ลาซิมาเนี่ยหมายถึงทำแบบประจำ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำอยู่สม่ำเสมอ ทำอะไรครับผู้ใดก็ตามทำสม่ำเสมออัลอิสติฆฟาร การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ หมายความว่าคนคนนี้ ทำการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อยู่สม่ำเสมอ ลิ้นของเขาเปียกฉ่ำอยู่กับการกล่าวอิสติฆฟาร กล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา อัลลอฮ์ให้อะไรดูนะครับ อัลลอฮ์จะทำให้ความทุกข์ระทมใจ ที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจของเรานั้น มีทางออกในทางที่ดีแล้วก็จะทำให้ความคับแค้นใจปัญหาต่างๆนั้น คลี่คลายออกไปจากชีวิต ความทุกข์ระทมความโศกเศร้าเสียใจก็จะถูกกำจัดออกไป ปัญหาต่างๆความคับแค้นใจความวุ่นวายความวุ่นวายใจและก็ความเครียด ก็จะถูกกำจัดออกไปจากชีวิตของเราด้วย สุดท้ายวะรอซะกอฮูมินไฮซุลายะฮตะซิบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มพูนริสกีให้แก่เรา ให้แก่คนคนนั้นเนี่ยที่มันขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์อยู่สม่ำเสมอ อัลลอฮ์เพิ่มพูนริสกีให้โดยที่เขาไม่ได้คาดคิดมาก่อน ท่านพี่น้องครับ หะดีษนี้นะครับมีอัลกุรอาน สองอายะสามอายะด้วยกันนะครับ ในสุเราะห์นูฮ์ อายะที่สิบถึงอายะที่สิบสอง ได้ยืนยัน สิ่งนี้ นะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโปรดเพิ่มพูนริสกีให้ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในสามอายะของสุเราะห์นูฮ์ อายะที่สิบ สิบถึงอายะที่สิบสอง ซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งพี่น้องที่เราควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง ผลักดันตัวเองเนี่ยไปสู่การปฏิบัติในเรื่องนี้ให้ได้ โดยการทำอะไรครับ โดยการหมั่นขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอัลลอฮ์ได้ตรัสอย่างนี้นะครับว่าวะฟะกุลตุสตักฟิรูอิส ฟะกุลตุสตักฟิรูร็อบบะกุม อินนะฮูกานะกัฟฟารา ยุรซิลุสสมาอะอะลัยกุมมิดรารา วะยุมดิดกุมบิอัมวาลินวะบะนีน วะยะญะอัลละกุมญันนาติน วะยะญะอัลละกุมอันฮารา สามอายะห์ด้วยกันในสุเราะห์นูฮ์ อายะห์ที่สิบถึงอายะห์ที่สิบสอง ใจความของทั้งสามอายะห์นี้เนี่ยครับพี่น้องมาศึกษาร่วมกัน แล้วเอาไปคิดตรึกตรองให้มากๆนะคิดคิดที่จะทำให้ลิ้นของเราเนี่ยเปียกช้ำอยู่กับการ ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าดังนั้น ฉันจึงกล่าวแก่พวกเขาว่า พวกท่านทั้งหลาย จงขออภัยโทษต่อพระผู้อภิบาลของพวกท่านทั้งหลายเถิด เพราะแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษอย่างแท้จริง เป็นคำสั่งที่ให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยขออภัยโทษต่อพระองค์ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้มีอำนาจ เป็นผู้มีอภิสิทธิ์ เป็นผู้ที่มีความสามารถเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นที่จะอภัยโทษให้แก่มนุษย์ทุกคน พระองค์เป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นผู้ที่มี ความสามารถเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ดังนั้นขอให้เราได้ น้อมรับคำสั่งตรงนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาปฏิบัติ เมื่อเราได้ทำการขออภัยโทษต่อพระองค์มากๆแล้ว พระองค์จะทรงหลั่งน้ำฝนแห่งความจำเริญ ลงมายังพวกท่านอย่างมากมาย ตรงนี้บรรดาอุลามะหมายถึงการที่อัลลอฮ์จะประทานริสกีเพิ่มพูนให้แก่คนที่มีการขออภัยโทษต่อพระองค์อย่างมากมาย วะยุมดิดกุมบิอัมวาล วะบะนีน วะยะญะอัลละกุมญันนาติวะยะญะอัลละกุมอันฮารอ และพระองค์จะทรงทำให้ เพิ่มพูนทรัพย์สิน อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนทรัพย์สินให้แล้วก็เพิ่มพูนลูกหลานที่ดีๆให้แก่พวกท่าน และจะทรงทำให้มีสวนอันหลากหลายแก่พวกท่าน และจะทรงทำให้มีลำน้ำอันมากมายแก่พวกท่านเนื่องจากน้ำฝนแห่งความจำเริญที่ตกลงมา แปลว่าการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มากๆปฏิบัติภารกิจไป บางทีอาจจะพลาดทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางทีอาจจะถลำตัวทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์มันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์และพยายามนะครับปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อะไรเกิดขึ้นพี่น้อง อัลลอฮ์ประทานฝนลงมายังฟากฟ้านะครับมาจากฟากฟ้ามาสู่พวกเราเป็นน้ำฝนแห่งความจำเริญ มีริสกีเพิ่มพูนลูกหลานก็อยู่ในร่องในรอยปัญหาต่างๆมันก็หมดไป ตรงเนี้ย มี ท่านอิหม่ามกุรตุบี นะครับมีเรื่อง ที่เป็นรายงานจากท่านอิหม่ามกุรตุบี ได้รายงานจากท่านอิบนุอบีชัยบะห์นะครับว่า มีชายคนหนึ่ง มาร้องทุกข์ต่อท่านฮัสซันอัลบาศรี มาร้องทุกข์ถึงความแห้งแล้งและก็ความแรงแค้นที่เกิดขึ้น ท่านฮัสซันอัลบาศรีก็กล่าวแนะนำพวกเขานะครับว่า อิสตัฆฟิรูร็อบบะกุม พวกท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเถิด คนมาร้องเรียนเรื่องความแห้งแล้ง ท่านฮัสซันอัลบาศรีก็บอกขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มากๆสิ ต่อมาไม่นานนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็มีคนมา ร้องเรียนถึงความยากจน ความขัดสนความแรงแค้นที่เกิดขึ้นยากจนไม่มีอะไรจะกินแล้ว มาร้องเรียนแก่ท่านฮัสซันอัลบาศรีให้ท่านฮัสซันอัลบาศรีเนี่ยแนะนำให้ ทำภารกิจอันใดที่จะทำให้อัลลอฮ์โปรดปรานเพิ่มพูนริสกีให้ ท่านฮัสซันอัลบาศรีก็บอกว่าอิสตัฆฟิรูร็อบบะกุม ท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเถิด หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับก็มีคนมานะครับ มาขอคำแนะนำจากท่านฮัสซันอัลบาศรีว่า จะทำอย่างไร ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดเมตตาประทานลูกให้แก่เขา เพราะเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีอันจะกินแล้ว แต่งงานแล้วแล้วก็ยังไม่มีลูก มาปรึกษาหารือกับท่านอิหม่ามฮัสซันอัลบาศรี ท่านฮัสซันอัลบาศรีก็บอกว่าถ้าอยากจะมีลูกก็อิสตัฆฟิรูร็อบบะกุม จงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเถอะ หลังจากนั้น ไม่นานก็มีคนมาอีก มาปรึกษาหารือกับท่านฮัสซันอัลบาศรีเกี่ยวกับความวิตกกังวลปัญหาต่างๆในครอบครัวมันมีมากเหลือเกิน ริสกีพอมีใช้แต่ว่าปัญหาต่างๆความขัดแย้งการทะเลาะวิวาท ความวิตกกังวลเกิดขึ้นในครอบครัวอย่างมาก ท่านฮัสซันอัลบาศรีก็บอกว่าอิสตัฆฟิรูร็อบบะกุม จงขออภัยโทษ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆจึงทำให้คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นั่งอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมีคนมาถามปัญหาต่างๆมาขอคำปรึกษาในเรื่องต่างๆถึงสี่คน ทำให้ลูกศิษย์ลูกหา ต้องสงสัยแล้วก็ถามท่านฮัสซันอัลบาศรีว่านี่ คนเขามาถามเรื่องอะไรก็ตามแต่ มาถาม มามาปรึกษาหารือเรื่องความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นท่านก็ขอให้ขออภัยโทษ ท่านก็บอกว่าให้ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคนมาร้องเรียนเรื่องความยากจนท่านก็บอกว่าให้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มีคนร้องมาร้องเรียนมาขอคำปรึกษาว่าอยากจะมีลูกท่านก็ขอต่อเขาให้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆมีคนมาปรึกษาเรื่องความวิตกกังวลมากๆที่เกิดขึ้นท่านก็บอกให้เขาขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มันยังไงกัน ท่านฮัสซันอัลบาศรีก็บอกว่าฉันไม่ได้พูดเอง แต่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ในเรื่องนี้ซึ่งอยู่ในซูเราะห์นูฮ์อายะห์ที่สิบถึงอายะห์ที่สิบสองบอกว่าขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มากๆแล้วอะไรมันเกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่มันขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น พี่น้องได้รับทราบถึงความประเสริฐของการขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ต่อไปนี้ พยายามทำให้เวลาว่างของเรา เป็นเวลาว่างที่มีลิ้นเปียกช้ำอยู่กับการกล่าวขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ วะอะตูบูอิลัยฮิฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ฉันขอกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮ์ สิ่งเหล่านี้กล่าวเป็นประจำปัญหาต่างๆในชีวิตลดน้อยลง ความปั่นป่วนวุ่นวายอัลลอฮ์หาทางออกที่ดีให้และอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนริสกีให้แก่เราโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน ผลักดันตัวเองนะพี่น้องครับไปสู่การปฏิบัติตรงนี้ให้ได้และอินชาอัลลอฮ์ชีวิตของเราก็จะพ้นไปจากสภาพของความวุ่นวายความทุกข์ร้อนและปัญหาต่างๆของชีวิตอีกทั้งยังได้รับริสกีเพิ่มพูนขึ้นนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์